ดิฉันนางสาวชมพูนุชจันน้อย เป็นเป็นน้องสาวหลวงพี่เสริฐค่ะ หลวงพี่เสริฐเอ่อพระครูวิทยากิจจาธรวัดมหาบุตร เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดมหาบุตรค่ะ ท่านเป็นพระน้ำดีค่ะ ท่านซื่อสัตย์ต่อเอ่อ อยู่ในศีลในธรรม ท่านท่านท่านเป็นพระที่น่ารักสำหรับเอ่อ เอ่อ โดยเฉพาะญาติโยมที่มาให้ให้ความเอื้ออาทรทุกท่าน ที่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 มาทำบุญที่วัดนี้ค่ะ และท่าน สร้างวัดให้ดูสวยงามและมีย่านาคที่ ที่ ท่านก็ได้บำรุง บูรณะอย่างดี จนวัดเจริญรุ่งเรืองสวยงาม มีญาติโยมได้มาทำบุญรู้สึก ชื่นชมในบารมีของท่านค่ะ